สวัสดีค่ะ กิ่งฟ้าพยากรณ์นะคะ หรือว่ากิ่งฟ้าหรืออาจารย์กิ่งฟ้าหรืออาจารย์ตองนั่นเองนะคะ ก็ต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube ของกิ่งฟ้านั่นเองนะคะ YouTube Channel ของกิ่งฟ้านะคะ ก็จะเป็นChannel ที่เกี่ยวกับเรื่อง การดูดวงเพื่อเป็นแนวทางให้กับชีวิต แต่ไม่ได้ดูให้เป็นงมงาย เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัวคุณเป็นคนกำหนดเองนะคะ ดวงชะตาทั้งหมดนะคะ เราดูดวงเพื่อเป็น แนวทางนะคะ มาปรึกษาดวงชะตากับกิ่งฟ้านะคะ หรือว่าท่านอื่นก็ตามเนี่ย ก็คือเราต้องดูดวงให้เป็น หรือว่า เรียกว่าเราไปดูดวงได้รับคำปรึกษามาเนี่ย เราต้องเอามาปรับใช้หรือ adapt ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ไม่ใช่ดูแล้วเป็นงมงายแล้วเป็นทุกข์กับมันนะคะ กิ่งฟ้าจะบอกแบบนี้เสมอถ้าติดตามกิ่งฟ้าเป็นประจำนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าเคารพนะคะ ทุกการตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ว่าดวงชะตาออกมาเป็นยังไง ถ้าคุณจะไปเปลี่ยนดวงชะตาด้วยตัวคุณเอง จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ จากดีทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำบุญ การสวดมนต์นะคะ หรือการอธิษฐานจิตนะคะ อโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะคะ ทำให้ชีวิตคุณราบรื่นขึ้นนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเลยบอกว่าทุกๆท่านเนี่ย มีแนวทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว ด้วยการที่เรากำหนดเอง แต่เราดูดวงเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าสิ่งไหนเราควรระวัง สิ่งไหนเราต้องเพิ่มเติม สิ่งไหนที่เราขาด หรือว่าสิ่งไหนที่เราควรจะเอามาปรับในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษเลยนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามกิ่งฟ้านะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีหลายคนทั้ง inbox มาหาใน Facebook นะคะ แล้วก็ มีทั้งใน LINE เนาะ บอกว่าให้กิ่งฟ้าทำเป็น เขาเรียกว่าดวงรายปี ซึ่งกิ่งฟ้าต้องขออภัยเป็นอย่างสูงจริงว่าพยายามจะทำแล้วแต่มัน เวลามันค่อนข้างจะจำกัดแล้วกิ่งฟ้าทำทุกอย่างด้วยตัวของกิ่งฟ้าเองไม่ว่าจะเป็นดูดวงการตัดต่อคลิปหรือว่าการอัดคลิปนั่นเองนะคะ คืออาจจะไม่ได้มีคนช่วยเหลือนะคะ หรือเป็นลูกทีมนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้า ตั้งใจที่อยากจะทำแบบด้วยตัวของกิ่งฟ้าเองนะคะ ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการทำนะคะ กิ่งฟ้าก็เลยจะเริ่มที่แต่ละราศีนะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าโดยปกติจะดูเป็นวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะเพิ่มเติมให้เพราะว่ากิ่งฟ้าจะดูประจำทุกเดือนให้อยู่แล้วเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์อันนี้ต้องเข้าใจกิ่งฟ้านิดนึงเนาะเราก็เพิ่มเติมมาเป็นกลุ่มราศีนะคะ แต่ครั้งนี้ราศีของกิ่งฟ้าจะเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะ เพราะว่าครึ่งปีแรกกิ่งฟ้าไม่ได้ทำนะคะ ต้องขออภัยนะคะ แต่กิ่งฟ้า มาทำให้กับทุกท่านในครึ่งปีหลังนั่นเองนะคะ ก็คือไล่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นราศีทั้งหมด 12 ราศีนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็กิ่งฟ้าจะมาทำนายดวงครึ่งปีหลังนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ที่เป็นชาวราศีตุลนะคะ กิ่งฟ้าก็จะทำนายเป็นครึ่งปีหลังก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนนะคะ เป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ เป็นเทปนะคะที่ทำให้สำหรับทุกท่านที่เรียกร้องกันมาแต่กิ่งฟ้าอาจจะไม่ได้มีเวลาทำให้ แต่ตอนนี้ก็พอมีเวลาก็จะรีบอัดทำให้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอัดเองตัดต่อเองเนาะอ่ะก็เราดูดวงอย่าไปงมงายกับมันนะ เราดูเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ จะได้ดำเนินชีวิตว่าเราต้องระมัดระวังอะไร หรือว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือทำอะไรเสริมนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ โอเค เรามาดูนะคะสำหรับท่านนะคะที่ เกิดราศีตุลเนาะ เรามาดูเรื่องการงานในเดือนกรกฎาคมของคุณเป็นยังไงนะคะ การงาน เงิน รักนะคะ สุขภาพค่ะ การงานของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ก็ จะมีเหตุที่อาจจะอึดอัดนะคะ แต่อึดอัดแต่มีคนมาช่วยคุณนะคะ ไพ่สำหรับที่กิ่งฟ้าใช้นะคะ ลืมแจ้งไปนิดนึงนะคะ เป็นไพ่ชื่อ After Tarot นะคะ ก็แต่ละราศีจะใช้แตกต่างกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แตกต่างกันทุกอันนะคะ แต่ก็จะมีแตกต่างกันแต่ละสำรับนะคะ ที่ใช้ต่างราศีออกไปนั่นเองนะคะ ก็เดือนนี้เนี่ยก็คุณอาจจะมืดแปดด้านนะคะที่ผ่านๆมาหรือรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมัวจิตใจหรือมีปัญหาเหตุที่ขัดข้องเกิดขึ้นนะคะ หรือรู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดนะคะ หรือมันไม่ค่อยโฟลว์นะคะ แต่เดือนนี้จะทำให้ว่ามีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าสังเกตดีๆก็เหมือนว่าคนนี้นะคะมาปลด โซ่ตรวนของคุณนะคะ หรือปลดพันธนาการของคุณให้ออกไป มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะทำงานที่อื่นที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะถ้าใครทำงานนะคะที่อาจจะอยู่กับที่นะคะ ไม่ได้ไปไหน อย่างเช่น อาจจะทำงานราชการนะคะ แต่ราชการในเชิงที่นั่งโต๊ะเนาะ หรือว่าเป็นนักเขียนหรือทำงานอยู่บ้านนะคะ หรือว่ามีกิจการภายในครอบครัวคืออยู่ที่นั่น ทำที่นั่นเลยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าการเงินของคุณเนี่ยมันมีโอกาสเสียผลประโยชน์บางผลประโยชน์ไปนะคะ ก็กิ่งฟ้าเลยมองว่าระมัดระวังหน่อยนะคะว่าคุณอาจจะหวังผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะในการแบบพวกกำไรหรือสิ่งต่างๆ ในกรณีบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนาะแต่เดือนนี้มันจะมีเหตุว่า อาจจะไม่ได้กำไรตามที่เราต้องการนะคะหรือว่าเราไม่ยอมเอาเองนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะทำเป็นพวกงานแปลภาษาเนาะงานอาจจะวิ่งเข้าชนประมาณ 3-4 งานแต่สรุปรับไม่ได้ทุกงานเพราะว่าทำไม่ทันนั่นเองนะคะกิ่งฟ้าก็มองเลยว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ว่าคุณอาจจะโกยเงินไม่ได้เต็มที่แต่ก็คือพยายามมากที่สุดแล้วนะคะแต่กิ่งฟ้ามองว่าสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินของคุณมันจะค่อยๆคลายขึ้นดีๆให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะแต่กิ่งฟ้าก็มองอีกว่า เดือนนี้ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดีหรือว่ามีคนเนี่ยมาปรองดองกับคุณหรือว่าจากร้ายกลายเป็นดีนะคะแล้วจากดีเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสำหรับเรื่องความรักนะคะคนโสดนะคะกิ่งฟ้ามองนะคะสำหรับคนโสดว่าในเดือนนี้เนี่ยของคุณเนี่ยยังจะต้อง เดินหาอยู่นะคะหรือว่ายังหาไม่เจอนั่นเองนะคะก็ยังจะต้องพเนจรกันต่อไปนะคะว่าไพ่อันนี้ขึ้นว่ายังไปดังสายน้ำนะคะหรือว่าเข้ามาแล้วอาจจะยังไม่ถูกตาต้องใจคุณหรือเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้สานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะกิ่งฟ้ามองว่าระวังนะคะเรื่องอารมณ์ของคุณนะคะมีโอกาสที่จะ อารมณ์ตรงนี้ก็คือมันอาจจะแปรปรวนนะคะหรือว่าเขาอยากจะเลิกลากับคุณนะคะเพราะว่าถ้าสังเกตคือปลามันหลุดออกจากถ้วยออกไปทะเลนะคะก็แปลว่าอาจจะอยากไปพบปะคนอื่นหรืออาจจะออกไปอยากไปเจอโลกกว้างอาจจะคบกันมาระยะหนึ่งหรือนานแล้วจนกระทั่งแบบความหวานหรือว่าความพิศวาสมันลดน้อยลงนะคะทำให้อยากจะออกไปสู่โลกกว้างหรืออาจจะโดนแบบกีดกันหรือว่าอึดอัดใจในการคบกันอยากจะหาคนใหม่ที่ดีกว่านะคะแต่ถ้ารักกันก็ประคับประคองกันให้ดียิ่งขึ้นนะเพราะว่าเดือนนี้มันจะเป็นคำว่าอารมณ์จะเป็นหลักนำมาก่อนสติ ฉะนั้นนำสติมาก่อนอารมณ์นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะเหนื่อยหนักนะคะมีปัญหาจุกจิกกันเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ถึงขั้นเลิกลาไหมไม่นะคะแต่มันอาจจะเป็นปัญหามาจากการงานนะคะบางคนทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกันนะคะอาจจะเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายนะคะกับคนรอบข้างแล้วก็เอามาลงที่ความรักนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่ามีอะไรคุยกันดีๆนะคะมันยังประคับประคองกันได้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะคะเพราะว่าอันนี้มันยังไม่ถึงว่ามีอะไรปัญหาถึงขั้นรุนแรงนะคะแต่ก็จะเป็นออกแนวเหนื่อยหน่ายหรือเบื่อในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะก็ไปแนะนำว่าไปเดินทางไปต่างประเทศบ้างนะคะหรือว่าไปเที่ยวบ้างนะคะนอกสถานที่เพื่อกระชับความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะให้ระวังการเดินเหินนะคะหรือว่าการเดินทางต่างๆนั่นเองนะคะว่าการเดินทางเนี่ยคุณก็อยู่บนความไม่ประมาทเนาะการขับรถขับลาก็ขอแม่ย่านางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้คุ้มครองเราระหว่างที่เดินทางหรือก่อนจะเดินทางนั่นเองนะคะให้เขาคุ้มครองเราก่อนนะคะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ไปชนเขาเขาอาจจะมาชนเรานะคะฉะนั้นแนะนำนะไปบริจาคเลือดล่วงหน้าก่อนนะคะแล้วก็หรือว่าไปทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายบริจาคโลงศพก็ดีนะคะหรือว่าไปทำพวกสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะอันนี้ก็จะช่วยเหลือเช่นกันนะคะ เรามาดูต่อนะคะ สิงหาคมนะคะสำหรับราศีตุลค่ะ งาน เงิน รักนะคะ แล้วก็สุขภาพค่ะ การงานของคุณนะคะในเดือนนี้ระวังนะคะว่าจะมีคนซุบซิบนินทาหรือว่ามีคนหมายปองร้ายหรือว่าคนอาจจะคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณนะคะแต่กิ่งฟ้ามองนะคะว่าถามว่าเขาถึงขั้นทำอะไรคุณได้ไหมมันมีโอกาสที่จะทำร้ายคุณอยู่แต่ก็ ถึงขั้นรุนแรงไหมก็มีโอกาสรุนแรงแต่ถามว่าสุดท้ายก็ปรองดองก็ไม่มีอะไรนะคะคือเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะแต่กิ่งฟ้ามองนะเดือนนี้มันเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะเพราะว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ ถ้าใครไม่เปลี่ยนงานก็แปลว่าต้องเดินทางต่างประเทศนะคะเพื่อแก้เคล็ดมันหรือว่าเดินทางต่างถิ่นเพื่อแก้เคล็ดมันหรือไม่งั้นน่ะก็แปลว่ามีโอกาสเปลี่ยนงาน ไปในสู่ทางที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นว่าการงานที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรืออาจจะเปลี่ยนหัวหน้านะคะเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าย้ายที่ทำงานก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นบริษัทเดิมแต่ย้ายตำแหน่งที่ทำงานขยายใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะแต่ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกสปานะคะพวกความลุ่มหลงนะคะศิลปะความงามนะคะหรือว่าเป็นงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องกิเลสตัณหาอย่างเช่นนะคะของประดับตกแต่งของสวยงามนะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นะคะเดือนนี้จะรุ่งมากเลยนะคะเพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยมันจะดีนะคะถามว่าเงินรั่วไหลบ้างไหมเล็กๆน้อยๆค่ะแต่เงินเข้ามาค่อนข้างใช้ได้นะคะถ้ายิ่งค้าขายนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกศิลปะความงามหรือว่ากิเลสตัณหาที่ดึงดูดให้คนเข้ามาเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะได้ตังค์ค่อนข้างดีหรือเงินค่อนข้างเข้ามาโฟลว์มากกว่าเดิมหรือว่าหมุนเงินคล่องมากเลยนะคะถ้าใครทำงานนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษานะคะหรือว่าต้องเดินทางต่างประเทศนะคะหรือว่าจะต้องไปติดต่องานต่างประเทศนะคะทำงานที่เป็นบริษัทข้ามชาติต่างๆถือว่าใช้ได้นะคะ โอเคเรื่องการเงินของคุณเนี่ยถ้าคุณคิดจะซื้อที่นะคะหรือว่าออกรถนะหรือว่าซื้อบ้านซื้อที่ดินดีมากนะคะจัดการไปเลยนะคะมีโอกาสเสียเงินเป็นสิ่งที่เรามีความสุขหรือขายได้ในอนาคตนะคะอาจจะมีซื้อคอนโดด้วยก็ได้นะคะกิ่งฟ้ามองว่าดีมากนะคะ ถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนเปลี่ยนจากเงินเป็นพวกทรัพย์สินต่างๆเนาะทองหรือว่าเป็นพวก เอาไปขายต่อได้ในอนาคตกิ่งฟ้ามองว่าดีกว่านะคะเพราะไม่เช่นนั้นเงินคุณอาจจะรั่วไหลค่อนข้างสูงไม่งั้นก็ฝากไว้กับบุปการีคุณพ่อคุณแม่หรือฝากไว้กับคนที่เราไว้ใจหรือจะฝากกับธนาคารนั่นแหละง่ายๆนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เรื่องความรักสำหรับคนโสดเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ยังโดนเทอยู่นะคะหรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รักเราหรือชอบเรานะคะหรือว่ายังเป็นความรักที่ยังไม่สมหวังเท่าที่ควรนะคะกิ่งฟ้ามองว่าอาจจะมีคนเข้ามานะคะแต่ก็กันนั้นก็ยังไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อหรือว่าคนนั้นเข้ามาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงก็ออกไปนะคะมามาไปไปนะคะไม่สม่ำเสมอนะคะหรือเราเองไปจีบเขาแล้วไม่สม่ำเสมอเขาอาจจะยังไม่ได้รับเราเป็นแฟนนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะกิ่งฟ้ามองว่าระวังนิดนึงนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยหน่ายหรือเรื่องความรักนะคะมีเรื่องทะเลาะกันค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่ามีเหตุทำให้เราหงุดหงิดขุ่นเคืองจิตใจนะคะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเลิกนะคะแต่สุดท้ายก็ยังไปจากกันไม่ได้นะคะแต่ใจมันเริ่มจะไปแล้วนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่ากระชับความสัมพันธ์ให้ดีๆนะคะแล้วก็มีอะไรคุยกันดีๆอย่าใช้คำหยาบคายอย่าใช้อารมณ์ใช้สตินะคะในการคุยกันหวานๆอ้อนกันนะคะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการ คุยกันนะคะ ไม่ฉะนั้นมันก็จะกลายว่ามีโอกาสเลิกลากันค่อนข้างสูงนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกิ่งฟ้ามองว่าเดินทางด้วยกันบ่อยๆนะคะ หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพกิ่งฟ้ามองว่าตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะเรื่องอุบัติเหตุยังมีอยู่นะคะ มีโอกาสผ่าตัดนะคะ หรือทำศัลยกรรมนะคะ หรือว่าทำให้ตัวเองดูดีดูสวยขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เดือนนี้ทำได้แต่กิ่งฟ้ามองว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ทำแล้วดูดีนะคะ หรือว่ากิ่งฟ้ามองว่าไปบริจาคเลือดจะทำให้ชีวิตคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าไปทำเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้บำรุงโลหิตนะคะ หรือว่าลงไปบริจาคโลงศพก็ดี แต่จริงๆบริจาคเลือดดีที่สุดนะคะ จะทำให้ คุณยิ่งมีอะไรดีๆเข้ามาค่ะ เหมือนเจ็บตัวเพื่อที่จะได้อะไรดีๆกลับคืนมา แต่เดือนนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะ การเดินเหินหรือว่าการเดินทาง ยังไงก็ตามแต่ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะคะ อยู่บนความไม่ประมาทจะดีที่สุดนะคะ กิ่งฟ้าขออนุญาตสับไพ่หน่อยนะคะ เรามาดูเดือนกันยายนนะคะ ว่าดวงชะตาของท่านในเดือนนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ กันยายนเนาะสำหรับราศีตุลนะคะ การงาน เงินนะคะ รักนะคะ สุขภาพค่ะ การงานของคุณนะคะ เดือนนี้นะคะ ถือว่าโอเค แต่การเงินของคุณนี่สิมันจะหยุดชะงักหน่อยนะคะ มันเหมือนมันจะต้องมีเหตุที่จะต้อง จ่ายออกไปเยอะนะคะ รายได้เข้ามาไม่เท่าไหร่แล้ว ต้องออกไปซะและอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็ต้องกินมาม่ากันแล้วนะ <laughs> สรุปว่าการงานของคุณเนี่ย กิ่งฟ้ามองว่ามันไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะต้องฝ่าฟันเยอะ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะร้ายแรงอะไรนะคะ แต่คนจ้องมาหาผลประโยชน์กับคุณ แต่เป็นเรื่องปกติค่ะ เรื่องการงาน บางทีบางครั้งคนก็ มาเพื่อผลประโยชน์นะคะ ที่ดีกว่าเดิม หรืออาจจะขอความช่วยเหลือของคุณ แล้วก็จากคุณไป แต่ถ้าคุณทำด้วยความเต็มใจไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่มันจะเกิดขึ้นไม่ดีนะคะ แล้วคิดเป็นแง่ดีไปว่าเราช่วยคนอื่น หรือว่า สิ่งต่างๆจะได้กลับคืนมาในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสที่อาจจะได้สิ่งต่างๆที่ดีกลับคืนมานะคะ แล้วก็แต่มันต้องมีอุปสรรคฝ่าฟันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามีคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อหรือพร้อมที่จะหักหลังเราทุกเมื่อนะคะ ฉะนั้นอย่าพยายามไว้วางใจใครนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็พิจารณาดีๆก่อน เราควรไว้ใจตัวเรามากที่สุดเนาะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยที่กิ่งฟ้าบอกเดือนนี้มันยังอยู่ชะงักนะคะ หรือว่ามีเหตุที่ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังเป็นความว่าเหนื่อยหนักอยู่นะคะ หรือทำอะไรก็รู้สึกว่าจะต้อง ชำระหนี้สินด้วยตัวของเราเองนะคะ อาจจะไม่มีคนมาช่วยเหลือ แต่คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ไม่ต้องห่วง ก็คือหมุนเงินทันนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องคนที่โสดนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับการงานยังเป็นผลประโยชน์อยู่ หรือว่า เขาอาจจะมารักเราชอบเราเพราะเรื่องรูปร่างหน้าตาและเสน่หาแต่สุดท้ายเขาไม่ได้รักเราจริงนะคะอาจจะแค่อยากมาลองของนะคะสุดท้ายก็คือเขาอาจจะจากเราไปฉะนั้นพิจารณาดีๆสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ยังต้องคบต่อไปกันเรื่อยๆนะคะแต่ก็ระหองระแหงมีบ้างนะคะแต่เดือนนี้อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนะคะมีการ support มีการช่วยเหลือกันนะคะเพราะว่าถ้าใครบางคนป่วยบางทีบางครั้งอาจจะทำให้เห็นค่าของอีกคนนึงก็ได้นะคะทำให้แบบมีดูแลซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วรักกันมากขึ้นค่ะครอบครัวมีความสุขมีโอกาสมีบุตรนะคะหรือถ้ามีบุตรอยู่แล้วจะทำให้บุตรเนี่ยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขาให้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ เรื่องสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าสุขภาพของคุณเนี่ยเรื่องการเดินทางการเดินเหินยังมีเกือบทุกเดือนขึ้นมา3เดือนแล้วติดกันเลยนะเนี่ยสำหรับราศีตุลเนี่ยให้ระมัดระวังจริงๆนะเพราะว่าเนี่ยไพ่ยังขึ้นตกเหวแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าการเดินทางจะมีปัญหาปวดเท้าปวดข้อเข่าหรือว่าปวดพวกบริเวณการเดินเหินนะคะ บริเวณช่วงล่างเป็นต้นไปให้ระมัดระวังหน่อยนะคะกิ่งฟ้าเป็นห่วงค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ งาน เงิน รัก สุขภาพ การงานของคุณนะคะในเดือนนี้นะคะถ้าใครทำงานนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นนะคะการเดินต่างๆนะคะกิ่งฟ้ามองว่าดีมากเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตก็ดีนะคะหรือว่าความเป็นความตายคนนะคะที่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกหมอแพทย์พยาบาลนะคะพวกศัลยกรรมต่างๆกิ่งฟ้ามองว่าดีมากนะคะ เดือนนี้เนี่ยถ้ายิ่งเดินทางยิ่งได้โชคค่ะหรือยิ่งว่าทำงานที่จะต้องเดินทางออกไปต่างประเทศนะคะพวกแอร์โฮสเตสนะคะสจ๊วตหรือว่านักบินต่างๆกิ่งฟ้ามองว่าดวงรุ่งมากเลยนะคะแต่เรื่องการเงินเนี่ยคุณมีโอกาสได้แบบพวกมรดกตกทอดก็ได้แต่ในขณะเดียวกันมีเหตุที่ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะแล้วเยอะมากมากๆเลยนะคะไพ่เลยขึ้น The Day ขึ้นมาแต่ถามว่าเนี่ยไพ่มันก็เลยขึ้นว่าเททิ้งเห็นไหมเงินของคุณมันรั่วไหลนะคะมีเหตุต้องใช้ออกไปเรื่อยๆนะคะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วอยู่รอดไหมก็อยู่รอดค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ก็คือจะกระอักนิดนึงนะคะแต่ถ้าเราแปลเข้าไปนะคะมีโอกาสได้มรดกตกทอดหรือสิ่งต่างๆเก่าๆนะคะจากญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะได้กลับคืนมานะคะอาจจะเป็นที่ดินนะคะประมาณนี้เนาะ หรือว่าเป็นคอนโดหรืออะไรต่างๆนะคะที่เขาอาจจะมอบให้กับเราก็ได้อาจจะเป็นการว่าเขาซื้อให้กับเราก็ดีนะคะอาจจะได้โชคมาแบบฟลุกๆประมาณนี้นะคะแต่เงินของคุณเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยถึงจะเดินทางแล้วได้เงินดีแต่คุณก็จะใช้เงินค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายหรือเงินค่อนข้างรั่วไหลนะคะหรือมีภาระหนี้สินที่ต้องดูแลค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคสำหรับเรื่องความรักเนี่ยคนที่โสดกิ่งฟ้ามองว่าคุณจับคนนั้นไม่อยู่หรือว่าไม่สามารถที่จะรักษาความรักหรือว่าไม่สามารถจะสานต่อความรักเรากับเขาได้นะคะมันก็เลยเป็นความอึดอัดใจหรือว่ายังไม่สมหวังความปรารถนาเท่าที่ควรสำหรับคนโสดคนที่มีคู่นะคะจะรักกันมากขึ้นนะคะจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคุยเจรจาในเดือนนี้จะราบรื่นจะยิ่งทำให้รู้สึกว่าอยากจะมั่นอยากจะแต่งงานกันเลยหรือว่าถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ยกิ่งฟ้าก็มองว่ามีโอกาสที่จะมีข่าวดีในอนาคตสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าแต่งงานแล้วให้ระมัดระวังการทะเลาะกันถึงขั้นบ้านแตกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการทะเลาะกันของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ มันอาจจะเป็นคนอื่นที่นำพาความ เขาเรียกว่าวุ่นวายมาให้กับคุณนะคะทำให้คุณทะเลาะแต่สุดท้ายก็คือทะเลาะกันแล้วมันเหมือนมันจะคลายปัญหาออกไปนะคะ ทะเลาะกันแล้วดีนะคะ แต่อย่าใช้คำหยาบหรือใช้ความรุนแรง ใช้การพูดคุยที่มีหลักมีเหตุมีผลนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ทะเลาะแล้ว มันกลับมาเป็นหัวใจที่โดนต่อนะคะ ก็แปลว่าจะรักกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปการทะเลาะกันครั้งนี้ค่ะ สำหรับ ขออภัยนะคะโอเคสำหรับสุขภาพนะคะก็ ในเดือนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังนะคะโรคที่เกี่ยวกับเรื่อง พวก ระบบเลือดความดันนะคะ พวกโลหิตต่างๆนะคะหรือว่าปวดหัววิงเวียนศีรษะนะคะระบบประสาทต่างๆนะคะเส้นประสาทไปเช็คดีๆบ้างนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งการหาหมอเพื่อป้องกันล่วงหน้านะคะจะทำให้เราไม่มีปัญหาในอนาคตค่ะพฤศจิกายนนะคะ งานเงิน รักนะคะแล้วก็สุขภาพค่ะ การงานของคุณนะคะไพ่ขึ้นดีนะคะเงินของคุณ รักสุขภาพโอเคการงานของคุณนะคะถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับพวกการเกษตรต่างๆนะคะพวกขายผลไม้มีสวนมีที่อะไรที่ มีโอกาสที่จะขายแล้วก็ขายออกเสียด้วยสิแล้วก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำอยู่พอสมควรเลยนะคะ แต่โดยรวมในการงานของคุณจะมีงานเยอะมากขึ้นนะคะหรือมีคนเห็นศักยภาพในการทำงานของคุณมากนะคะทำให้เดือนนี้คุณทำงานค่อนข้างหนักแต่ถามว่ามาดูเรื่องการเงินนะคะมันก็เหมือนจะฟื้นตัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้เงินดีซะด้วยสิแต่งานของคุณจะหนักหน่อยนะคะมันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายนะคะแต่เงินของคุณเนี่ยกิ่งฟ้ามองนะคะว่าการเงินของคุณดีเพราะการงานหรือว่ามีคนมอบหมายงานหรือว่าถ้าใครทำพวกฟรีแลนซ์เดือนนี้เงินจะค่อนข้างเข้ามาเยอะแล้วก็เขาเรียกว่า งานก็เข้ามาเยอะเงินก็เข้ามาเยอะนะคะอาจจะมีเวลาใช้ตังค์ค่อนข้างน้อยนะคะเป็นการแนวสะสมตังค์นะคะถือว่าโดยรวมเดือนนี้ของคุณดีมากเลยนะคะโอเคสำหรับความรักนะคะกิ่งฟ้ามองนะคะสำหรับคนโสดอ่ะตอนนี้ก็คือยังไปเรื่อยๆนะคะอาจจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบหรือว่าให้ความสนใจคุณแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่นะคะยิ่งรักกันมากขึ้นยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนที่แต่งงานโอ้ทำไมเดือนนี้ขึ้นดีนะสำหรับราศีตุลน่าอิจฉาจริงๆนะคะดีทุกอย่างนะการงานการเงินความรักนะคะยังไม่มีข้อเสียที่จะติเลยนะคะยินดีด้วยน่าอิจฉามากเลยแต่สำหรับคนที่ มีเรื่องสุขภาพเนี่ยมันจะไปลงเรื่องสุขภาพแทนนะคะอาจจะทำงานหนักเหนื่อยนะคะแต่สุขภาพของคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือโรคเก่าๆนะคะมันอาจจะกลับคืนมานะคะบางคนอาจจะเป็นพวกโรคภูมิแพ้สมัยก่อนกลับมาเป็นโรคภูมิแพ้อีกแล้วนะคะเป็นคนเป็นไซนัสนะคะก็มีโอกาสจะกลับคืนมาก็ระมัดระวังหน่อยนะคะไปตรวจเช็คเป็นประจำสุขภาพประจำปีนะคะจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีแบบพวกเลือดตกยางออกบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็อยู่บนความไม่ประมาทดีที่สุดนะคะไปทำบุญอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นเลยไปทำบริจาคเลือดซะนะคะเพื่อแก้เคล็ดแต่เนิ่นๆเลยนะคะจะได้ไม่เป็นอะไรนะคะ ธันวาคมนะคะการงาน เงิน รักนะคะ แล้วก็สุขภาพค่ะ การงานของคุณนะคะในเดือนนี้นะคะ กิ่งฟ้ามองว่าคุณอาจจะต้องมีการช่วยเหลือนะคะ ไปช่วยเหลือเขานะคะ หรือว่ามีคนมาช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มันมีคนสนับสนุนคุณอยู่ข้างหลังค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่ามีคน ให้การสนับสนุนตั้งแต่เรื่องการเงินของคุณแล้วแหละ กิ่งฟ้ามองว่าสิ่งต่างๆอาจจะเป็นคนที่หยิบยืมเงินคืนไปนะคะ การเงินของคุณอาจจะได้เงินคืนมาก็ได้นะคะ ถือว่าเขายังหยิบยืมเงินไปแล้วอาจจะให้เงินคืนคุณนะคะ ยังมีจรรยาบรรณอยู่เนาะ แต่เรื่องการงานของคุณเนี่ย ถ้าใครทำงานที่ต้องแบบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องพวกแพทย์พยาบาลนะคะ ให้การบริการคนอื่นนะคะ ในเชิงที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะ กายภาพบำบัดนู่นนี่นั่นนะคะ ถือว่าดี แต่กิ่งฟ้ามองนะคะ คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง จริงๆทำบุญกับพ่อแม่ดีที่สุดนะคะ และกราบไหว้พ่อแม่ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เอาน้ำที่ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่มาราดหัวตัวเองนะคะ เพื่อล้างสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งที่เสนียดจันไรออกไปนะคะ เพื่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วตีได้เพิ่มเติมนะคะ เรื่องการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย มีแต่เขาเรียกว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือ แต่คุณก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ทำให้คนรักคุณมากขึ้น เป็นที่รักของคุณมากขึ้น แล้วก็คนอื่นมองเห็นศักยภาพมากขึ้นนะคะ ในกรณีพวกทำงานที่เป็นงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าเดือนนี้จะค้าขายดีหรือว่าทำพวกธุรกิจก็มีคนให้ความสนใจนะคะ มีแต่คนให้การสนับสนุนคุณนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องการเงินของคุณนะคะ ในเดือนนี้กิ่งฟ้ามองว่ามันมั่นคงดี หรือว่ามีเงินเข้ามาใช้ได้นะคะ ไม่ถือว่าเดือดร้อนอะไรนะคะ ยังมีเงินเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าคุณอาจจะได้เงินคืน แต่ในขณะเดียวกันอย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินอีกรอบ หรืออาจจะเป็นคนเดิมที่อาจจะให้คืนนะคะ อย่าไปตายใจนะคะ อาจจะไม่ได้คืนครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้อาจจะยังโชคดีนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันยังมีโอกาสที่จะมีแบบคนมาเบียดเบียนเรื่องการเงินของคุณ หรือว่าพร้อมที่จะจ้องเอาเงินของคุณไปนะคะสำหรับคนที่โสดนะคะ กิ่งฟ้ามองว่าความรักของคุณคนโสดเนี่ยยังต้องโสดต่อไป ยังมีคนที่ยังไม่ค่อยโอเค ปีนี้โสดไปก่อนนะ ครึ่งปีนี้โสดไปก่อนเลย เดี๋ยวอาจจะดีขึ้นปีหน้าก็ได้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ยังรักกันมากขึ้นนะคะ หวานแหววกันมากขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยว่าบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะมีอีกคนนึงแทรกเข้ามานะคะ ในความรักของคุณ รักกันประคองกันอย่ามีอีกคนเข้ามาเลยค่ะ ศีลข้อ3ต้องรักษาเอาไว้เสมอ คนที่แต่งงานแล้วนะคะระมัดระวังเรื่องปากเสียงกันนิดๆหน่อยๆนะคะ มีอาการเบื่อหน่าย ซึ่งกันและกันอาจจะคบมาระยะหนึ่งและมีเหตุไม่ลงรอยกันระมัดระวังหน่อยการหย่าร้างมันมีโอกาสสูงมากเลยนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรน่ากลัวนะคะ แค่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องโรคผิวหนังต่างๆ ให้ระมัดระวังแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พวกต่อมลูกหมากนะคะ ในกรณีของผู้ชายนะคะ แต่โดยรวมไม่ได้ถือว่า เดือนอื่นเนี่ยมันต้องเป็นพวกอุบัติเหตุต้องระมัดระวังเดือนนี้ยังแบบเขาเรียกว่าซอฟต์ลงมาแล้วดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ กิ่งฟ้าเนาะเพราะว่ากิ่งฟ้าก็ ทำดวงแบบครึ่งปีให้กับทุกท่านได้ดูนะคะ อย่างตั้งใจนะคะแล้วก็เป็นการกุศลสำหรับท่านที่อาจจะไม่สามารถดูดวงกับกิ่งฟ้าได้ไม่เป็นไรเนาะกิ่งฟ้าเข้าใจเพราะบางทีค่าครูบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สะดวกใจที่จะ จ่ายเนาะกิ่งฟ้าเลยทำอันนี้เป็นมาแทนนะคะ ให้สำหรับทุกท่านได้ดูกันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะคะ แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันไม่โอเคก็ไปปรับใช้นะคะหรือว่าไประมัดระวังตัวเองเอาไว้เราไม่ได้ดูดวงแล้วเอาไปเครียดนะคะ แล้วกิ่งฟ้าก็มองว่าทุกคนนะคะมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติทุกราศีทุกวันนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ใช่ว่าจะดีชีวิตจะดีราบรื่น หรือว่าจะแบบ smooth อาจจะมีขรุขระบ้างนะคะ เพื่อเป็นบทเรียนในชีวิตเราในการดำเนินเพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะต้องชดใช้กรรมอยู่ดีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับกิ่งฟ้าด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณมากนะคะ หากกิ่งฟ้าพูดผิดประการใดทั้งกายวาจาใจขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วก็มีเจตนาที่จะทำสิ่งดีๆออกให้กับทุกคนนะคะ อาจจะเป็นอีกกระบอกเสียงเล็กๆนะคะ ที่ให้ทุกท่านนะคะได้ปฏิบัติดีนะคะ ในการสวดมนต์หรือดูแลคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม follow กิ่งฟ้าแล้วก็ subscribe ใน YouTube แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ อีกรอบนึงขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ